ก็สวัสดีกันทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาต่อจอ asus rog Ally นะครับผม เพื่อเอาไปเล่นเกมแล้วถึงก็ คือปัญหามันไม่มีปัญหาแต่ว่าตรงนี้ครับผมที่ตรงเสียงครับผมให้เราคลิกมาตรงเสียงนะมันจะเลือกว่า เราจะใช้ตัวที่เสียงออกที่เครื่องหรือตรงไหน เราเลือกตรงนี้ครับผมเป็นตัวเครื่อง แล้วถึงก็ถ้าเรามีลำโพงใช่ไหมครับผม ให้เราเอาแจ็ค 3.5 นี่ครับผมแจ็ค 3.5 เนี่ยเอาไปเสียบที่ตรงไมโครโฟนนะครับอ๋อตรงรูหูฟังครับผมแล้วเสียงมันจะเข้าไปเลยนะครับผมแต่ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อนนะครับผมให้เป็นที่อยู่ตัวเครื่องนะครับผมอย่าไปที่ตรง DisplayPort หรืออะไรแบบนี้นะครับผมนี่ ทดสอบ เรียบร้อยนี่ขึ้นมาเลยครับผมนี่ให้เรา ใช้อันไหนหรือยังไง ที่เดิมไหม นี่ขึ้นมาแล้วมันเป็นรูปหูฟังนะครับผมนี่ มันลิงก์ด้วยตัวเองเลยครับผม ปุ๊บแล้วก็ทีนั้นเราก็ กดที่ตรงตัวเครื่องเลยนะครับผมมันจะเข้ามัน กดเหมือนเวลาเราเข้าไปที่ตรงเมนูเกมก็มันจะเข้ามาเลยครับผมนี่กดที่ปุ่มมันเลยครับผมตรงตัวเครื่องครับ เดี๋ยวขออนุญาต แต่งกล้องนิดนึงครับ ครับผม ก็เขามีคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่า เล่นเกมฟีฟ่าหน่อยแต่ตอนนี้ผมใช้เป็นจอยนี่ครับผมจอยใช้สายนะครับผม ลองเล่นดู แล้วเมาส์คีย์บอร์ดผมต่อเข้าเครื่องหมดเลย ใช้งานได้ปกติไม่มีสะดุดไม่มีอะไรครับ เอาผมต้องทำใหม่อีก
EA Sports. It's in the game.
Willkommen im Parc des Princes, liebe Fußballfreunde. Wir freuen uns heute auf eine hochinteressante Begegnung. Willkommen bei FIFA 23. Wähle einen Coach, um fortzufahren. Dein Coach.
เอ้าผมต้องมาทำใหม่หมดเลย
Der große Moment ist da. Ein Spiel der ganz besonderen Sorte. Ein echtes Highlight. Bleiben Sie dran.
ลืมดูว่าตั้งกราฟิกเท่าไหร่ 1080ไหมไม่รู้เพราะจออันนี้เป็น 2K
Herzlich willkommen in Paris. Herzlich willkommen im legendären Parc des Princes. Wolff Fuss und Frank Buschmann werden das Ganze wie gewohnt für Sie daheim kommentieren. Auf dem Programm steht heute eine interessante Begegnung.
เดี๋ยวขอดู จอก่อน
Paris Saint-Germain gegen Liverpool. Dann schauen wir doch mal, wie sich dieses Spiel entwickelt. Ich glaube, das wird spannend. Beide Mannschaften werden das Spiel sehr ernst nehmen. Mbappé setzt die Klasse durch. Parade Alisson.
นี่ซ้ำ ซ้ำ
Aber Gefahr noch nicht bereinigt. Hat also nicht gereicht in dieser Szene.
พลาด
Jetzt sehen wir, wie Paris Saint-Germain heute aufläuft. Im Tor heute Gianluigi Donnarumma.
เดี๋ยวผมเปิดไอ้นู้นให้
Marquinhos spielt neben Sergio Ramos in der Abwehr und Lionel Messi spielt im...
อะไร
Oh, warte, was für eine Chance.
OS
Er macht das frühe Führungstor.
มันขึ้นไหมไม่รู้เนาะ ลองขึ้น OS ขึ้นเลย นู่นอยู่มุมนู้น เดี๋ยวขยับได้ไหมนิดหน่อยโอเค นี่อยู่มุมนี้ มันจะแหลกไม่รู้ทำไมเกมนี้ ตอนเวลามัน replay อะผมไม่เข้าใจเหมือนกันขนาดผมเล่นใน
Wir schauen nochmal auf die Wiederholung.
คอมท
Da setzt er sich durch.
Und hier sehen wir, wie er die gesamte Abwehr einfach abhängt.
ี่ผม ประกอบมันเครื่องค่อนข้างแรง ยังกระตุก เลย
Und Wolf, am Ende hat er auch noch die Ruhe, den Ball ganz cool im Tor unterzubringen.
So, da hätten wir also das 1:0. Mal sehen, wie es hier weitergeht.
โอ้เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน setup ก่อน มันก็ไม่ไหวเด้อเครื่องมันเล็กเกิน ปึ๊บ 1080โอเค1080 60เฟรมโอเคทุกอย่าง50 50ทุกอย่างตามเดิมๆเลยครับผม standard เลย เขาให้มันเล่นแบบไหนผมก็เล่นแบบนั้นอะ
Gut den Ball geholt. Jetzt können sie angreifen.
เฮ้ย
Der geht genau auf den Torhüter.
รับดี
Pass kommt nicht an.
ชิงดิ สวย วิ่งไป
Er geht vorbei. Achtung!
โอ้ย
So wird das nichts mit dem Tor. Der Torhüter ist da.
ผมไม่ค่อยชอบเล่นผมไม่ชอบฟุตบอลเกม
So, PSG bekommt die Ecke und das wäre die Gelegenheit, die Führung wieder weiter auszubauen.
ก็ผมชอบเล่นนะ เกมฟุตบอลแต่ ว่า ถ้าไปเล่นฟุตบอลผม ไม่เอาภาพสวยนี่เห็นไหมมัน17เฟรม20เฟรมครับผมมันกระตุกเดี๋ยวพอเวลาเล่นนะมันขึ้น70เวลาตอน replay นี้มันจะลงนี่เลย10 17ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนี่9แต่มันก็ลื่นนะมันไม่ใช่กระตุกนะเวลาเล่นเห็นไหมพอตอนเล่นนะ มันขึ้นไป10 60เลย บางทีก็ขึ้นไป70เฟรม
Da sind Mitspieler frei.
ยิงสักลูกอีกดิ ขอสักลูก
Sie können jetzt machen.
สวยๆโอ้
Gute Aktion vom Torhüter.
เห็นไหม60เฟรมแต่พอเวลา replay ลง17เฟรมผมไม่เข้าใจไม่รู้เป็นที่เกมหรือเป็นที่อะไร เรียบร้
Mbappé!
อย
So, PSG mit dem Tor. Damit führt man hier nun mit 2 Tore.
นี่เห็นไหม 60 เวลามันเล่นแต่เดี๋ยวพอมัน replay จะยังเหลือ17แต่เกมไม่กระตุกนะไม่มีอะไรกระตุก
Super Aktion, da lässt er ihn einfach stehen, setzt sich mühelos durch. Tolle Ballbeherrschung und ein sensationeller Abschluss. Ja, das sieht so langsam wirklich nach Resignation aus am Spielfeldrand.
นี่ยังเหลือ10 เฟรม
Das ist ja Frust pur, aber bei dem Spielstand auch kein Wunder. Spielstand 2-0. Im Moment läuft es natürlich für sie.
สวย
Sehr gutes Tackling, das war wichtig.
จิบบอล ไป ส่งบอล ปุ๊บ โอ้
Mbappé. Lionel Messi. Messi, Riesenchance.
เม็กซี่
Die gehen hier dem Sieg entgegen. Nächstes Tor, Führung damit auf 3 Tore erhöht. So ist dieser Treffer gefallen. Erst Messi, der diesen exzellenten Doppelpass spielt. Und dann verwandelt Messi. Also da ist ja kein Millimeter Platz.
เดี๋ยวผมจะเล่นให้
Und das Tor fällt trotzdem.
นานนานขึ้นเดี๋ยวถึงก็ ดู frame rate ไปนะครับผมว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ตอนเวลา
Was für eine Szene.
replay มันจะลงต่ำเลย นี่ตอนนี้ขึ้น60แล้ว
So, PSG erhöht also auf 3 Tore Vorsprung.
เฉพาะเกมนี้นะ
So in etwa haben sie sich das vorgestellt.
เกมอื่นไม่ นะ สมมติว่าเกมอื่นก็มันลงแค่2เฟรมถึง3เฟรมอะไรแบบนี้ มันไม่นาน
Alexander Arnold.
มันแรงใช้ได้เครื่อง มัน60ค้างได้ เกมนี้
Mohamed Salah am Ball. Gute Chance für Salah.
อุ้ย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 
Was für eine Parade. Aus dieser Distanz, starke Szene. Da wissen die, bei wem sie sich bedanken müssen.
นี่ 17 เฟรม 14 เฟรม นี่ขึ้น50แล้วพอเล่นเกม
Die kurze Variante. Da bleibt der Ball an ihm hängen.
สวยเตะเอาไปก่อน
Schöner Pass. Alexander Arnold. Da kommt die Flanke.
โอ้
Ecke Liverpool.
ไม่น่ากดใจเลย
Ecke in die Mitte. Sie bekommen den Ball nicht raus. Robertson.
สวย
Wir haben den Pausenpfiff, das war sie also, die erste Hälfte im Parc des Princes.
หมดครึ่งแรก ลุกจังนะครึ่งหลังนี่ทีมตรงข้าม
Er macht heute ein richtig gutes Spiel. Der ist heute richtig gut drauf, mit dem kommen sie über. Es kann losgehen im Parc des Princes. Wir freuen uns auf Durchgang 1.
ลืมเปิดเสียง ขออภัยด้วย
Er macht das frühe Führungstor.
ว่าแล้วทำไมเปิดไม่ดัง ยังเปิดเสียงได้อีกในลำโพงผมลืมเปิด ขอโทษนะครับผม
Liverpool hatte in Hälfte 1 klar das Nachsehen. Nun ist die Pause vorbei. Mal sehen, wie sie nun ins Spiel gehen.
เฮ้ย จับบอลดิ สวย
Ganz sicher. Sie spielen kurz. Jetzt Salah mit der Flanke.
เฮ้ย
Ja, wenn der Tick tiefer kommt, dann wird's irre gefährlich.
โอเค โอเค
Mbappé.
อือหือ กดพลาด
Den hat Alisson, natürlich.
นี่เห็นไหมมัน60เฟรม เวลามัน replay มันเหลือ30งงเรา
Robertson.
หลุดแล้ว หลุดแล้ววิ่งไป
Robertson. Da ist die Flanke. Den Kopfball hat er.
สวย
Klasse gemacht.
เล่นเร็วเล่นเร็ว
Gar nicht einfach, denn der war wirklich gut.
เล่นเร็ว
Gute Aktion jetzt.
โอ้โห ลุกจังทีมนี้ เอา เรื่องด้วย
Lässt sich nicht beirren, den hält er. Wechsel bei Liverpool.
Die Ecke kommt. Bei dem Eckball ist er da.
สวย
Da ist Platz für den Konter. Ah, da wäre jetzt Platz.
โอ้โหยิงแรง
Super Konter, aber am Ende doch kein Tor.
เกิน
Aber eine herrliche Szene, die sie da gezeigt haben. Was für ein Tempo, eine schöne Aktion.
นี่เห็นไหมเวลา replay เหลือ9 เฟรมเลย สวย
Verratti.
โอ้ไม่น่า เลี้ยงบอลฝั่งนั้นเลย
So fangen sie den Angriff früh ab. Sehr gut. Mohamed Salah.
โอ้โหมั่วจริง มึนเลย โอ้ย
Stark gemacht, das könnte was werden. Er hält ihn.
ไม่เอานะสวย
Unglaublich, das war eine tolle Chance und da muss er schon sein ganzes Können zeigen. PSG mit dem Wechsel. Wir sehen die kurze Variante. Keine Gefahr, die Flanke wird abgeblockt. Er dribbelt nach innen. Sie holen sich hier den Ball.
เอ้ย
Macht sich lang und dann hält er diesen Ball. Da kommt die Ecke. Gut vom Torhüter. Die Ecke ist kein Problem.
เราอุตส่าห์ส่งบอลไกลแล้วนี่
Henderson. Er setzt sich durch und jetzt könnte es was werden.
สวย
Ganz frei, aber das war stark gemacht.
Boah, der war wichtig. Das wäre das Tor gewesen. Eine <laughs> Riesenparade.
Ecke kommt.
โอ้
Ganz starker Kopfball, aber eben auch klasse gehalten.
ย
Ja, der hätte gepasst. Gute Aktion von beiden.
เกือบ ไป เปิดมา
Da kommt er raus und hält den Ball.
เอาบอลหลุด
Mohamed Salah. Ball wird abgeblockt.
สวยละทีนี้
3 Minuten.
สวย
Gute Ballführung. Und das will er jetzt alleine machen. Parade Alisson. Aber Gefahr noch nicht bereinigt.
โอ้ย ส่งพลาด
Aus diesem Angriff wird erstmal nichts. Da kommt der Schlusspfiff.
เรียบร้อย
Paris Saint-Germain hat also gewonnen.
3-0
Sie haben das heute super gemacht, waren perfekt eingestellt und konnten diese Partie jederzeit dominieren.
แพ้ครับ เขาอะแพ้ ดู replay ให้จบก่อนครับผมแล้วก็ดูเฟรมเห็นไหมตอนเล่น60แต่ตอนนี้เหลือ14 ภาพไม่มีปัญหาไม่กระตุก เครื่องไม่กระตุกนะ
Der Sieg ist das eine, aber wenn du dann auch noch das Tor machst, dann kannst du wirklich zufrieden sein. Gab ja außerdem noch die ein oder andere Chance, war ein wirklich gutes Spiel, kann hier zufrieden sein.
Er macht das frühe Führungstor. Gute Aktion vom Torhüter. Mbappé! So, PSG mit dem Tor, damit führt man hier nun mit 2 Toren. Mbappé! Lionel Messi. Sie gehen hier dem Sieg entgegen.
โอเคครับผมนี่นะ
Damit auf 3 Tore
นี่เครื่องตั้งอยู่ตรงนี้ครับผมนี่สาย ทุกอย่างเครื่องตั้งอยู่ตรงนี้ ผมใช้ลำโพงเป็นของโซนี่ครับผมบลูทูธ
Da wissen Sie, bei wem Sie sich bedanken müssen.
โอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ